วันเวลาค่ำคืนอย่างนี้ก็เป็นชั่วโมงของเรา กลางวันมันเป็นชั่วโมงของส่วนรวม ในหนึ่งชั่วโมงเรามีโอกาสมีสติอยู่มีมีไม่กี่นาที บางคนก็หลับบ้าง บางคนก็ฟุ้งบ้าง ถ้าเรายิ่งมีความ ไม่ สบายอยู่ในจิตในใจก็ยิ่งฟุ้ง ถ้าเรามีมโนกรรมก็ฟุ้ง มีวจีกรรมก็ฟุ้ง เพราะนั้นขอเราตรวจสอบก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ตรวจสอบ นี่คือคำที่หลวงพ่อติดปากเป็นประจำคือ ชีวิตของคนเรามันไม่มาก เมื่อถึงเวลา เราก็สละ งานอื่นมาปฏิบัติให้ตัวเอง การนั่งทุกวันจะได้มากได้น้อย ก็ได้แล้วเมื่อเราได้มานั่ง บุญมันก็เกิดขึ้นแม้จะไม่มาก ก็ขอให้สั่งสมกันวันละเล็กละน้อย ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้สั่งสม ทางฝั่งโน้นก็อย่านั่งใกล้กันนะห่างๆกันหน่อย จากนั้นก็ต่างคนต่างทำ บัดนี้ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมครูของมนุษย์ เทวดามารพรหมและหมู่สัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ตรัสรู้ล่วงไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ ขอนอบน้อมนมัสการแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาท สัพพวิชาทั้งโลกิยวิชาและโลกุตตรวิชาด้วยความนอบน้อม ขอการแสดงธรรมทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้ขัดจงอย่าได้ข้อง ขอพระพุทธองค์โปรดประทานดวงปัญญา แก้วตาอันสดใสดวงใจอันบริสุทธิ์ เข้ามาสถิตอยู่ในดวงจิตปัญญาแห่งข้าพเจ้าณโอกาสนี้ วันนี้ให้เราทุกคนตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติกันอย่างเต็มที่ การปฏิบัติธรรมอย่างที่พูดเสมอว่ามันคือการพัฒนาทางจิตของเรา เราก็กำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกเรื่อยๆไปอย่าไปยอมแพ้นะ หายใจแรงๆเรื่อยๆไป การหายใจถี่ๆอย่างนี้ประโยชน์อย่างที่บอกแหละมันจะทำให้ปอดของเราแข็งแรงด้วย ทำให้ออกซิเจนที่เราสูดลงเข้าไปเนี่ยได้เยอะมากขึ้น เมื่อออกซิเจนเข้าไปในตัวเรามากขึ้น เลือดของเรามันก็เป็นด่าง เพราะออกซิเจนมันเป็นด่าง เมื่อมันเป็นด่างก็ทำให้สุขภาพป่วยไข้เราเบาทุเลาลงหายไป ถ้าเลือดเราเป็นกรดมากเราก็ป่วยก็ไข้บ่อย หายใจแรงๆจึงเกิดประโยชน์ทางสรีระด้วย ปอดแข็งแรงด้วยหัวใจก็แข็งแรงขึ้น ระบบหายใจเรามันคล่องขึ้นเหมือนเราเป่าท่อให้มันโล่งนั่นแหละ ท่อที่มันมีตะกันมี ดินมันอุดอยู่เราหายเป่าอารมณ์เป่าแรงๆมันก็ทะลวงทะลุโล่ง หายใจแรงๆก็ทำให้หลอดเลือดหัวใจเราโล่งหัวใจเราแข็งแรงขึ้น อันนี้ได้ประโยชน์ทางสรีระ ทางจิต ก็ทำให้เกิดสมาธิรวดเร็ว เพราะการหายใจแรงๆนั้นตัวเข้าไปคอนโทรลมันคือตัวสติ ถ้าสติขาดมันก็หยุดหายใจคือมันมันก็หลับไปมันก็พลอยไปเพลียไป แต่ถ้ายังหายใจทีๆอยู่แสดงว่าสติเรายังแก่กล้าอยู่เพราะตัวสติเป็นตัวสั่งงานนะ สติเปรียบเสมือนอุปราช ในกายนครยาวาหนาคืบกว้างศอกเรียกกายนคร มีเนื้อที่ทั้งหมดยาวา หนาคืบกว้างศอก มีพระราชาองค์หนึ่งทรงปกครองนครแห่งนี้ชื่อว่าพระยาจิตตราช จิตตราช ทรงปกครองบ้านเมืองนี้มาตลอดอายุขัยของเรา ก็มีอุปราชาผู้ชาญฉลาด เก่งฉกาจในการเป็นที่ปรึกษาของพญาจิตตราชก็คือพญาสติก็คือ อุปราชสติ แต่ปัญหาที่บ้านเมืองอ่อนแอคือร่างกายอ่อนแอเพราะว่าสติ ท่านมหาสติอุปราชาสติเนี่ย ไม่ค่อยได้เข้าไปใกล้ชิดพญาจิตตราชเท่าไหร่ที่ส่วนมาก เพราะมัวไปทำงานอย่างอื่น หรือไม่ค่อยได้มีโอกาสเพราะอะไรเพราะว่ายังมีอำมาตย์อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่ด้วยอยู่รอบๆพญาจิตตราช คอยเพชรทูล ให้พญาจิตตราชหลงทาง กลุ่มอำมาตย์เหล่านี้ก็ประกอบด้วย ท้าวอวิชชา ท้าวอุปทานท้าวตัณหา ท้าว สรายตนะท้าวภพท้าวชาติพวกนี้ ท้าวโทมนัสท้าวโสมนัสพวกนี้พวกเวทนาเหล่านี้ สังขารธรรมเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มอุปราช กลุ่มอมาตย์ ที่อยู่ใกล้ชิดพระราชาที่สุด คอยเพชรทูลสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้พญาจิตรราชหลงงมงาย เลยทำให้พระนครแห่งนี้อ่อนแอลง การหายใจทีๆแรงๆนี้คือเรากำลังเข้าไปสนับสนับสนุนกลุ่มของยาสติของเท้าสติ ซึ่งเป็นอุปราชให้เข้าใกล้ชิดพญาจิตรราชให้ได้ พอเมื่อเราหายใจทีเข้าทีเข้าทีเข้าสติก็เข้าไปใกล้ชิดจิตเนี่ยพญาจิตรราชเนี่ย ผู้อมาตย์นั้นก็เข้าใกล้ไม่ได้อ่อนแอลง ยิ่งพญาสติสั่งให้ลมหายใจมากเข้าเท่าไหร่ กลุ่มกลุ่มอมาตย์ผู้ ร้ายกาจก็สลบสลายลงไป จิตรราชก็หลุดออกมาจากการครอบงำครอบ ครอบเงาของเราเราพญาเราอมาตย์เหล่านั้นก็เกิดตาสว่างขึ้น คือมีแสงสว่างขึ้นมาทันที ดวงจิตเรามันมีแสงเหมือนดวงอาทิตย์นะ ที่เราเห็นสิ่งภายในเห็นนรกสวรรค์ก็เห็นด้วยแสงของจิตเนี่ย เห็นหวยเห็นเบอร์เห็นคนเป็นเปรตสุรกายเห็นในแสงของจิตนี่ส่องไปให้เห็น ส่องไปแล้วก็ย้อนมาเข้าสู่วิถีประสาท ของกายหยาบเราก็ทำให้เห็นและคิดประมวลผลออกมา ที่ดวงจิตมันไม่มีแสงเพราะกิเลสมันหุ้มอยู่ เหมือนกับธุลีดินต่างๆไปหุ้มอยู่ อันนั้นเราจำเป็นที่ต้องขัดสีมันทุกวัน หายใจแรงๆแรงๆนี่แหละคือการขัดสีดวงจิตให้มันสะอาดขึ้น อันนั้นเบื้องต้นเราจะหายใจแรงๆก่อน เพื่อกำจัดผลักดันขับไล่ภูตผีมารร้ายเจ้ากรรมนายเวรออกไปเกิด นะให้เข้าไปเกิด การหายใจแรงก็ทำให้เจ้ากรรมนายเวรติดต่อเราได้ เราก็จะอโหสิกรรมขอขมาโทษกัน อันนั้นเราอย่าขี้เกียจเพราะว่าอันนี้มันคือการพัฒนาจิตของเรา ไม่ต้องให้ใครมาลุ้นอะไรเรามากมายเราหายใจของเราไปเรื่อยๆเราทำไปเรื่อยๆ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 ดวงจิตมันสว่างขึ้นสว่างขึ้น แล้วก็เกิดฌาน ฌานมันเกิดแล้วบุญเก่าบุญใหม่ก็มาเจอกัน ดังนั้นหลวงพ่อจรัญท่านจึงบอกว่านั่งกรรมฐานเนี่ยรวย ก็รวยมากันเยอะแล้วนะ รวยหนึ่งพระเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้เราไม่มีเจ้าหนี้นายเวรมาคอยเบียดเบียน หลังจากนั้นบุญเก่าที่เราทำไว้หลายๆชาติมันก็เชื่อมต่อติดกัน เชื่อมมาให้จิตมีพลังงานสว่างเจิดจ้า จากนั้นจิตคิดอะไรก็ได้สิ่งนั้นแหละที่มันมีอำนาจแล้ว มันหลักการง่ายๆเองนะ จงอย่าขังใจ อย่าให้ใจเป็นทาสอะไรพวกเรา เราพยายามเพียรภาวนานะธาตุทุกข์มันจะออกไป ธาตุอะไรก็ไม่ทุกข์กับธาตุรักหรอก ธาตุรักมันทำร้ายเราได้ ไม่ได้ดังใจก็ทำร้ายตัวเราเป็นทุกข์ ทำร้ายตัวเองก็เป็นอัตตวินิบาต วิบาก เพราะนั้นช่วยกันตัวเองแก้ให้ได้ทุกคน ก่อนที่มันจะแก้ไม่ได้ พอมันถึงเวลาเข้ามาเล่นงานแล้วมันโอ้ยมันทุกข์กว่าที่เราคิด มันทรมาน โอ้ยหวนอยู่ใน เปรตอสุรกาย ทุกชีวิตก็ไม่ดีไม่ดีไม่งามกันนั่นแหละพวกเรา ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ดีเรามาแก้ให้ดีมันก็จะดียิ่งขึ้น พวกเราทุกคนล้วนต่ำต้อยเท่านั้นแหละหลวงพ่อก็ต่ำต้อย ยังอยู่ในภาวะแห่งคนมีบาป เราต้องแก้บาปของเราให้มันผ่านพ้น เรายังต่ำต้อยกันทุกคน เราต้องพยายามเอาธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสรู้เพื่อคนต่ำต้อย เอามาปฏิบัติ ตราบใดที่เรายังไม่เป็นอรหันต์ตราบนั้นเรายังต่ำต้อย ยังมีโอกาสที่จะตกไปในอบายภูมิอยู่เป็นล้านล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นขอให้ตั้งใจทำกันจริงๆ ให้เห็นใจตัวเราให้ได้ ไม่ต้องไปเห็นใจคนอื่น เห็นใจตัวเองนี่แหละดี ว่าใจเราเป็นยังไงใจเรามีทุกข์เพราะอะไรมีสุขเพราะอะไร อย่างที่บอกทุกคืนทุกวันว่าในโลกนี้ไม่มีใครให้เราพึ่งได้หรอก แม้ว่าเราจะบอกว่าขาดเธอฉันต้องตาย พอขาดเขาจริงๆมันก็ไม่ตาย เป็นแค่อุปทาน อย่างแก้ว ไขว่คว้า แสวงหาไปก็เท่านั้น พยายามดิ้นออกมาลูกทุกคนดิ้นออกดิ้นออกจากวงล้อมแห่งกิเลส ดิ้นออกจากวงล้อมแห่งกรรมเวร อย่าดิ้นไปติดกับมัน พยายามแก้ ทุกข์ให้เป็นสุข แก้ไม่ดีให้ไปสู่ความดี ช่วยกันพัฒนาตัวเองเมื่อเราพัฒนาตัวเองกันดี โลกนี้ก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข พยายามจงอย่า ให้จิตเราไปตกที่เป็นภายใต้อำนาจอะไร